ก็มันไปตีฝาบอกว่าอย่าไปตีฝาเขาเคลียร์
เพราะเราเพราะเรากระโดดแล้วมันก็เกลียเลย
เออ พอเด้งตีฝาเราบอกอย่าตีฝาระวังแล้วเดี๋ยวเขาเคลียร์ขาล่างแล้วศอกไม่มีสักแอะในต่อยมวยวันนี้
เออ ทำไม
ไม่มีเลย
จะเชียร์จะเชียร์ก็โดนล้มโดนล้ม
แล้วตัวลูกนั้นมันก็เตือนไม่ได้มันเตือนควยอะไรเตือน
ยกไหนยกไหนไม่ได้ดู
ยกสองไงเราจับขาแล้วก็เราก็โยนลงไปแล้วก็เตะเข้าไปมันเตือนยังไงอะผมถามยัดแม่บอกเตือนอะไรเหี้ย
เป็นไงบ้างอีที
ครับ
วันนี้ชกยากไหม
เก่งครับเก่งครับเก่งเขาเก่ง
อืม ก็คือเขาก็ ฝีมือเนาะ
พ่ออย่างน้ำมันต์พ่อย่างเลย พ่ออย่าง
ได้ยังได้ เหลี่ยมเหรอ
เขาเก่งครับเขาเก่ง
อืมเราต้องยอมรับเลยวันนี้
ยอมรับเขาเก่งครับเขาเก่ง
จะเด้งเมื่อไหร่มันเกลียเลย มันคอยจะเชียร์แล้ว
เป้าหมายต่อไปเป็นไงอีที
โอ้แม่มันไม่เอามือใส่กูบอกแล้วมึงต่อยมึงสู้ไม่ได้หรอกมันไม่เอาแล้ว
น้ำหนักร้อยสามสิบยังไหวอยู่ไหม
เองก็บอกอย่าไปจับเชือกจับเชือกผมอย่างนั้นแหละ
ยังไหวอยู่
ยกนั้นมึงมึงแพ้คะแนนหนึ่งเลย ที่เขาเตือนอ่ะ มวยก็เขาเตือน
เขาเก่งเขาเก่ง
แพ้ลงมาขาดเลยนะครับ
เขาไม่เอาแต่ผมเตือนแล้ว
ไม่ยอมเสียที่มุมเลย
ฮะ
ป้องกันแชมป์ครั้งที่สองให้
ไม่ยอมไปเสียที่มุมเลย
ไม่ใช่เขา
ได้นะครับ
เขาเตือนแต่ตอนนี้มันเตะกำมันแหละ
เออ
อ่ะ
จริงๆแล้วไม่น่าฟาวหรอก
เขาเตือนยังไงอ่ะเขาเตือนก็บอกว่ายัดแม่ยกกูยกจริงแต่กูโยนลงไปอ่ะ
ดอกครับ ขอตัดคะแนนหนึ่งเลย เอ้ยนี่จะแพ้ทีเจ็ดสี่เก้าได้ไง
โอ้โหแม่
ครับเพื่อนครับเก่งเก่งครับเก่ง เก่งครับเก่ง
ทีไม่เป็นไรทีเออ เฮ้ยไม่เป็นไรไงแพ้ไม่เป็นไรได้ไงฉลาม
สามสาม
เฮ้ยผมอยู่กลางไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แน่ <laughs> อยู่สองฝั่งเนี่ยอยู่สองฝั่ง
อ่า เฮ้ย
เอากินน้ำ รับสิบตัดแต้มเลย ใช้คะแนนดอกดอกเตือนนี่ละ
อีทีบอกเลยเป็นแฟนหน่อย
เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่แล้ว
กรรมการไม่ใช่ผมบอกกรรมการไม่ใช่ บอกก็เลยกรรมการไม่ใช่ผมบอกไปเลย
เตือนได้ไงผมถามมึงเตือนได้ไงมวยงั้น
เต็มที่แล้วก็ยอมรับคู่ต่อสู้มาดีด้วย
ครับตัวครับเขาเต็มที่เขาเก่งเขาเก่งครับต้องยอมรับครับ
ไม่ใช่เขาเก่งกรรมการไม่ช่วยผม
ได้ผมเตือนได้ไงผมถาม
ไม่ใช่บ้านของเรา
กรรมการเตือนผมยังไงถามกรรมการนี่ว่าเตือนผมยัง
ให้กำลังใจดีๆนะ
ครับมันไม่ใช่บ้านของเราครับอันนี้
ไง ทำไมถึงเตือนผมถามไม่ได้กลัวกรรมการเจ๊งแล้ว
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับแชมป์ร้อยสามสิบปอนด์ช่องเจ็ดเป็นไงบ้างฉลามวันนี้ ขึ้นไปตัวเล็กกว่าเขาเยอะเลยอ่ะ
ก็ ผมเออแต่ผมก็ดูว่า <laughs> ต่อยอืดๆนะต่อยไม่ค่อยดีอะ
อืมหยุดไปหกเดือน
ครับหนีเยอะนะ
เออวันนี้ก็ยอมรับว่าเราถอยเยอะไปหน่อย นะเป็นการวางแผนมาบ้างหรือว่าแค่บนเวที
ก็ ผมวางแผนมาว่าจะจะตั้งรับเขาอะแต่ว่าดูแล้วตัวเขาใหญ่ผมต้องหนีนะ
อืมก็คือเราวางตั้งรับแหละคือถ้าไปสู้ซึ่งซึ่งหน้าก็เสียเปรียบ
ครับผมเพิ่งปล่อยมาด้วยร้อย แล้วผมก็ แบบหยุดไปนาน
อืมหยุดนานแล้วก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาใช่ไหมแล้วต่อไปเนี่ยเราจะกลับไปต่อยเวทเล็กหรือ
ครับ
ขึ้นมาต่อยเวทนี้แล้วร้อยสามสิบ
ก็มันผมต่อยได้ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบต่อยได้
ยี่แปดยี่เก้าได้อยู่
ครับ
ใช่ไหมวันนี้อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ผมผมไม่ได้นับตั้งแต่ ก่อนต่อยแล้วแต่ว่าแต่ที่รู้ว่านายหัวก็แกอัดฉีดหนึ่งแสนครับ
หนึ่งหนึ่งแสน ค่าตัวไม่หักด้วย
ไม่ครับ
นะครับโอ้วันนี้สุดยอดเลยอัดฉีดเพียบไปแล้ว
ก็
สามแสน
ถามพี่โจ้หน่อย
ครับครับ
พี่โจ้นี้เป็นไงบ้างพี่ภาพรวม
วันนี้ภาพรวมก็ถือว่าดูดีนะ ภาพรวมดูดี แต่ว่าก็อย่างที่น้องเขาบอกอ่ะอืดๆผมก็ดูว่าอืดๆนิดนึงนะแล้วตรงข้ามเขาใหญ่และอย่างหนึ่งนะเราเราเพิ่งปล่อยเวทมาเวทนี้ธรรมดาต่อยอยู่ยี่หกยี่สิบเจ็ดเอง
ครับ ครับ
วันนี้มายี่สิบเก้าครึ่งอ่ะ
อืม
แรงปะทะเราไปลองทำให้เกมการชกเนี่ยต้องบีบให้เราตั้งรับและโต้ แต่จังหวะฝีมือมวยตีนนอกเนี่ยเราได้เปรียบพอได้เปรียบในเราก็พยายามคุมเกมไม่ให้เขาตีเราได้นะครับแต่เขาคุมคุมได้อะเด็กก็ถือว่ามีสมาธิในการต่อยดีนะครับวันนี้เขาชกได้ตามที่เราบอกก่อนตั้งแต่แรกแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะในเกณฑ์ดีแล้วแต่ยังยังไม่ดีเยี่ยมแค่นั้นเองครับ
อืม ครับ ก็ อืม ครับ ครับผม ครับผม อืมอ่าก็ต้องไปปรับกันต่อนะครูเป็ดครับวันนี้
เลยครับ
โดยรวมอาวุธมวยเป็นไงบ้างครู
เพราะว่า ฉลามเขาเขาเก่งครับผมดูวันนี้ดูแล้วไม่ต้องถอดมากก็ใช้สมองก็ต่อยเพราะฝีมือก็
ครับ
ผู้ตรงข้ามก็ต้องถ้าเราต่อยไม่แบบนี้บางทีอาจจะแพ้เขาก็ได้
ครับ
เพราะทางทีมงานนายหัวก็เตรียมแล้วก็แก้ทางมวยมาดีมากครับ
ครับ ครูว่าขึ้นมาต่อยร้อยสามสิบเนี่ยโอเคไหม
ว่าก็ยังได้นะ
อืม
สามสิบยี่แปดว่ายังได้อยู่
อืมยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามน้ำหนัก
ไม่นะ
ครับผม
อ่า
สามสิบผมเกรงว่าแรงปะทะจะเป็นรองคู่ต่อสู้ ถ้าให้สวยนี่นะผมว่าน้ำหนักเขาเนี่ยสวยๆนะยี่สิบแปดเนี่ยกำลังดียี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดแปดเก้าเนี่ยกำลังดีครับ
อืมยี่แปดยี่เก้า ครับ
ถ้าสามสิบเนี่ยเขาเขายังปะทะสู้แบบเบอร์ใหญ่ๆยังไม่เรารอให้เวทเขาหรือน้ำหนักเขาเต็มอีกนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
สามสิบเนี่ยผมว่าเจอได้ทุกคนร้อยสามสิบ
ครับ ครับ
ครับผม
เราหยุดโควิดรอบ